ทรงพลังทุกวัน เพราะทำแบบนี้ กี่คนในที่นี้ครับที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าโรยรา รู้สึกไม่มีพลังงาน รู้สึกไม่มีไอเดีย แต่บางคนกลับตื่นขึ้นมาเนี่ยก็มีพลังงาน สดชื่น กระตือรือร้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีเทคนิคมาฝากกันครับว่าทำอย่างไรเราจะทรงพลังทุกวันครับ เวลาที่คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้านะครับ ให้คุณพุ่งเป้าหมายไปที่คุณต้องการอะไร คนส่วนมากเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาพุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่พวกเขาขาดแคลนหรือว่าไม่มีเจ็บปวดหรือว่าทุกข์ใจ แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตของคุณ ว่าคุณต้องการอะไร ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะความเชื่อจะกำหนดพฤติกรรมในวันนี้เสมอครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องการเป็นคนที่เต็มไปด้วยความร่ำรวย ต้องการเต็มไปด้วยการยอมรับความภาคภูมิใจต่างๆ การค้าขายดี อะไรก็ตามครับที่คุณต้องการในตอนนี้ ผลลัพธ์ที่คุณต้องการคืออะไร เราจะต้องฝึกความปรารถนาของเราเนี่ยในทุกเช้าครับว่า ตื่นเช้ามาฉันปรารถนาสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก เพราะฉะนั้นมันคืออะไรครับ เช่น ฉันปรารถนาให้วันนี้ขายดีทั้งวัน ฉันปรารถนาให้วันนี้ฉันร่างกายแข็งแรง ฉันปรารถนาให้วันนี้ฉันมีสติและอารมณ์ที่สงบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะครับ อาจจะฝึกจากเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้ ความทรงพลังเนี่ยมันเริ่มต้นจากความคิดในเป้าหมายที่เราคิดเกี่ยวกับมันนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งคุณชัดเจนกับเป้าหมายของคุณว่าวันนี้คุณต้องการอะไร คุณอยากจะเห็นอะไรกันแน่ในชีวิตของคุณ ในหน้าตาของวันนี้นะครับ ว่าคุณจะทำอะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจงใจใส่พลังงานมาที่ตัวคุณมาที่ความคิดคุณ โดยการที่คุณเนี่ยพุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นให้เอาพลังงานจากเป้าหมายที่คุณเนี่ยอยากได้มาใส่ไปในตัวคุณครับ ฝึกกำหนดพลังงาน ฝึกกำหนดความจงใจในทุกเช้า หลังจากที่คุณตื่นนอนขึ้นมา มหาเศรษฐีทุกคนครับ รวมไปถึงคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะรู้เลยว่าวันนี้เขาต้องพุ่งเป้าไปที่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องฝึกนะครับก็คือพุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณต้องการตอนที่คุณตื่นนอนขึ้นมาครับ คนที่เขามีความทรงพลังทุกวันนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะไปไหน เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร เขารู้ว่าเขาจะสร้างสิ่งใดในชีวิตของพวกเขา เขารู้ว่าผลงานที่เขาต้องการคืออะไร นี่เป็นที่มาของความสำเร็จนะครับ และความทรงพลัง ก็คือการมีจุดมุ่งหมายว่าฉันต้องการอะไร คิดถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการในแต่ละวันนะครับ ฝึกใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ฝึกบ่อยๆ ก็จะสามารถเก่งขึ้นได้ และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่คุณพุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายแล้ว ให้คุณฝึกเอาความปรารถนานี้มาจินตนาการต่อครับ ก็คือ visualization ลองเอาฝึกที่อยู่ในความปรารถนาของคุณ จากหัวใจของคุณเนี่ยมากำหนดเป็นภาพ ภาพเคลื่อนไหวที่คุณต้องการครับ เช่น วันนี้คุณต้องการผลลัพธ์ที่ขายดี คุณอาจจะเห็นเนี่ยกระแสเงินสดเนี่ยโอนเข้ามาในบัญชีคุณรัวๆก็ได้ครับ คุณอาจจะเห็นคุณนั่งตอบแชทแบบเยอะมากๆครับ และมันจะทรงพลังมากๆหากคุณเนี่ยตอนเช้านะครับพุ่งความสนใจไปที่เป้าหมาย แล้วตามต่อด้วยจินตนาการถึงภาพเคลื่อนไหว ให้คุณเนี่ยจงใจสร้างทุกเช้าครับว่าคุณต้องการเห็นภาพใดในวันนี้ หรือว่าอาจจะเป็นในอาทิตย์นี้ เดือนนี้ ปีนี้ก็ได้ครับ เป็นเป้าหมายที่สำคัญ เพราะฉะนั้นสมองเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือว่าหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยเล่นภาพนี้ซ้ำๆ ย้ำๆ บ่อยๆ คุณจะสามารถกำหนดชีวิตของคุณได้ และนี่คือความทรงพลังครับของการมีชีวิต เพราะเมื่อจิตใต้สำนึกเนี่ยมันรู้ทิศทางนะว่าคุณจะขายดี ว่าคุณจะมีเงิน ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนมากมายในวันนี้ หรือในปีนี้ หรือเดือนนี้ก็ตาม เขาก็จะพุ่งความสนใจ แล้วก็ให้พฤติกรรมที่ดีกับคุณนะครับ คุณอาจจะฝึกนึกภาพคนที่อยู่รอบตัวคุณเวลาที่คุณสำเร็จก็ได้ หรือว่าตอนนั้นเนี่ยคุณได้กลิ่นอะไร คุณมองเห็นอะไร คุณเคลื่อนไหวยังไง คุณอาจจะเหงื่อออก หรือว่าคุณอาจจะกระโดดอยู่ คุณอาจจะนั่งอยู่ หรือทำอะไรอยู่ครับในตอนนั้น ให้คิดถึงมันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังเจอตัวเองที่มีความสุข เบิกบาน จงเห็นภาพให้ชัดเจนไปเลยว่า คุณทรงพลังสุดๆในหัวของคุณ จงฝึกที่จะซักซ้อมทุกอย่างในหัวของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นทุกก้าวที่คุณเดินไปในวันนี้นะครับ คุณก็จะรู้สึกตื่นเต้น ปิติยินดี กระปี้กระเป๋า มีชีวิตชีวานะครับ เพราะว่าคุณได้กลายเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง ให้คุณเนี่ยรู้สึกอย่างนี้ทุกวันครับ ว่าคุณเนี่ยกำลังสร้างผลลัพธ์ในหัวของคุณ และก็สิ่งที่คุณเนี่ยได้พูดออกมา หรือว่าคิดในตอนเช้านะครับ และที่สำคัญนะครับ ใส่อารมณ์ความรู้สึกร่วมเข้าไปด้วยครับ นี่เป็นคีย์ทองคำสุดๆครับ ที่คุณจะใช้ชีวิตแบบคนสำเร็จกัน แล้วก็มีพลังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันง่ายมากๆที่คุณจะฝึกทำ มันแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ แค่คุณเนี่ยใช้ความรู้สึกของคุณ และฝึกพูดเกี่ยวกับเป้าหมายคุณ ฝึกจินตนาการถึงสิ่งนี้ นี่เป็นความลับนะครับที่คุณสามารถฝึกทำได้ที่บ้านของคุณในตอนตื่นเช้า และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเพิ่มความทรงพลังนะครับ ในระหว่างวันก็อาจจะมี affirmation เล็กๆนะครับ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีกำลังใจ มีพลังขึ้นมาได้ครับ เช่น ฉันเป็นคนเก่ง วันนี้ทุกอย่างราบรื่นก็ได้ครับ และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเพิ่มความทรงพลังก่อนนอนก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ครับ เช่น มองหาความชื่นชม ยินดี ขอบคุณ สิ่งที่คุณเนี่ยได้มีความรู้สึกสำเร็จ รู้สึกดีในวันนี้ครับ เช่น โอเค วันนี้ฉันขอบคุณที่ฉันได้กินอาหารแสนอร่อย วันนี้ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันใช้ไปเพื่อใช้ซื้อของ ฉันนี่ช่างโชคดีจริงๆ มีเงินใช้สอยจับจ่ายต่างๆ ตามใจของฉัน อันนี้เป็นต้น คุณมองหาข้อดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสาม ข้อก่อนนอน คือบางคนเนี่ยเอาความทุกข์ไปนอน เอาความหงุดหงิดใจไปนอน คุณเคยเป็นไหมครับที่วันไหนเนี่ยกังวลเครียดหรือว่าทุกข์ใจอะไรครับพอคุณเอาสิ่งนี้เข้านอนไปด้วยตื่นเช้าขึ้นมานะครับแทบไม่อยากตื่นเลยไม่มีพลังงานเชื่อเถอะครับว่าตอนที่คุณเนี่ยพลังงานต่ำความคิดการโฟกัสสมาธิจดจ่อต่างๆหรือว่าการตัดสินใจก็จะต่ำมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะตัดสินใจมีโฟกัสที่ดีมีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตในการทำงานเนี่ยก็มาจากพลังงานนะครับซึ่งพลังงานเนี่ยก็มาจากอารมณ์ความรู้สึกความคิดความเชื่อของคุณทั้งหมดนี้ก็จะกำหนดพฤติกรรมในตอนเช้านะครับเพราะฉะนั้นจงเอาความรู้สึกดีรู้สึกสำเร็จเนี่ยเข้าไปนอนนะครับนอนด้วยความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ทุกๆวันและคุณเริ่มสังเกตร่างกายตัวเองนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกร่างกายเนี่ยกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่า active มากกว่าตอนที่คุณเนี่ยเอาความทุกข์เข้านอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแบบฝึกหัดเล็กๆครับที่คุณสามารถทำได้ที่บ้านความทรงพลังทุกวันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับใครจะทำนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับว่าฉันจะทำครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณซึ่งอัปเดตทุกๆเดือนเพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัครแล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับรวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโตประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับหรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่าสามปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจก้าวสู่การเพิ่มยอดขายสร้างอิสรภาพทางการเงินด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปีในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับเป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กรการตลาดรวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดียปั้นทีมขายปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขายการเจรจาต่อรองจิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับมากกว่าสามปีที่เราเข้ามาในออนไลน์และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงินผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึงสี่สิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับอาจารย์วัสไมเคิลโบดักโทนี่โรบินโรเบิร์ตคิโยสกิไบรอันเทซี่ทีฮาร์เฟเกอร์แบรซิงเกอร์ลาจิฟและอีกมากมายครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้นรวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นค้นพบ passion ในตัวเองและเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับและคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ